สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Cookie Run Tower of Adventure ครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงแนวทางการเล่นแล้วก็แนวทางการจัดทีมนะครับของวงกตซีซั่นที่สี่นะครับว่ามีแนวทางยังไงบ้างนั่นเองครับถ้าพร้อมแล้วนะครับยังไงฝากเพื่อนนะครับช่วยกันกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P two Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P two Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
ครับก่อนจะเริ่มกันก็ต้องขอบอกก่อนนะครับผมว่าในคลิปนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่คลิปที่เล่นแบบ perfect ที่สุดนะครับหรือว่าเป็นโนหนึ่งอะไรอย่างนั้นนะครับผมแต่ว่าก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับได้รู้ loop การปล่อย skill อะไรต่างๆนะครับในตามแบบสไตล์ของผมนั่นเองนะครับอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าซีซั่นที่หนึ่ง chapter ที่หนึ่งนะครับมีกฎกติกาพิเศษนะครับโดยที่ว่าจะมีการเพิ่ม Critical Damage นะครับของ cookie สาย magic ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เท่ากับว่าออฟศักยภาพเต็มหนึ่งแถวเลยนะครับซึ่ง cookie สาย magic เนี่ยก็จะได้หยิบมาเล่นในซีซั่นนี้ค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นโกระบีพ่อมดหรือว่านักแร่แปรธาตุอะไรแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็แต่ละห้องนะครับก็จะมีการแบ่งธาตุแบบนี้ครับห้องหนึ่งเนี่ยจะเป็นธาตุลมกับธาตุน้ำนะครับห้องสองเนี่ยจะเป็นมืดกับดินนะครับแล้วห้องสามเนี่ยก็จะเป็นแสงกับไฟนั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าของผมเนี่ยได้เล่นแล้วเนี่ยจัดทีมยังไงบ้างนั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ยผมอยู่อันดับประมาณสามสิบเจ็ดนะเวลาที่อัดคลิปอยู่เนี่ยก็คือวันที่สามสิบเอ็ดประมาณสี่โมงเย็นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันทีละห้องเลยนะครับผมสำหรับประตูแรกนะครับผมนะประตูแรกเนี่ยห้องหนึ่งนะครับเราก็จะเล่นเป็น Rockstar นะครับกล้วยแล้วก็ครีมโซดานะครับใส่ของตามนี้เลยนะครับขอ mention นิดนึงนะครับไปถึงตัวของ Rockstar นะครับ Rockstar เนี่ยเราก็จะใส่เป็นเซตที่เขาทำ damage ได้นะครับไม่ใช่เซตขยาย buff ที่คุณเอาไปลง raid raid champion นะครับใส่เป็นเซต damage ได้เลยนะครับผมนี่ออฟน้ำให้มันได้เลยครับนี่ออฟน้ำให้มันได้เลยนะครับอ่าถ้าออฟได้ดีๆเป็นโจมตีเป็นคลิอะไรอย่างเงี้ยออฟได้เลยนะครับคือใส่เป็นเซตโจมตีเพื่อที่ว่า Rockstar เนี่ยจะได้ฆ่ามอนได้ด้วย แล้วบวกกับว่าในประตูแรกเนี่ย monster มันยังไม่ได้แข็งแกร่งมากเพราะฉะนั้น Rockstar เนี่ยสามารถที่จะฆ่ามอนได้ด้วยนะครับผมอ่ะห้องที่สองของประตูแรกนะครับก็จะเป็นการจับคู่ระหว่างมืดกับดินนะครับรอบนี้เนี่ยเราก็จะใช้เป็น Dark Choc ทุเรียนแล้วก็ตัวของนักแร่แปรธาตุนั่นเองนะครับผมอ่านักแปรธาตุเนาะอ่าตัวนี้นะครับเราก็จะใส่ของตามนี้เลยนะฮะอันนี้เอาของโคราบีมาใส่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอาวุธนี่ผมไม่มีนะผมก็ใส่เป็นตัวบูมแรงนะครับอ่าแล้วก็ตัว artifact ของแปรธาตุเนี่ยผมใส่เป็นสาบานแห่งจอกศักดิ์สิทธิ์นะครับเพราะว่ามันจะได้ damage ธาตุนะครับ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่ามีตัวเขาแล้วก็ตัว Dark Choco นั่นเองนะครับอ่าแล้วก็ห้องสามนะครับเป็น combination ของธาตุแสงกับธาตุไฟนะครับในห้องแรกเนี่ยผมก็จะใช้แบบนี้ครับก็จะมีพ่อมดผิวเลมอนแล้วก็รสเชอร์รี่นั่นเองนะครับผมอ่ะก็จะใส่แบบนี้เลยนะทำไมใส่ artifact นี้นะครับเพราะว่าห้องแรกเนี่ย monster มันค่อนข้างที่จะ อ่านุ่มเนาะอ่าเราไม่จำเป็นต้องแบบว่ามารอใช้ artifact ของเขาที่แบบชาร์จก่อนถึงจะเพิ่ม damage เอาตัวนี้เนี่ยมาเพิ่ม damage ตรงๆเลยนะครับ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเนื่องจากว่าเอามาเล่นคู่กับพ่อมดนั่นเองครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกันครับ โอเคครับและนี่ก็จะเป็นวิธีการเล่นนะครับของประตูที่หนึ่งห้องแรกนะครับผมมาถึงนะครับเราจะเก็บ stack ของตัว Rockstar ให้เต็มนะครับ stack ด้านล่างเก็บให้เต็มเลยนะครับเปิดห้องมานะครับผมพอมันเริ่มกระพริบปุ๊บเนี่ยเรากาง ulti เลยครับอ่ากาง ulti ปุ๊บมอนจะโดน damage จาก skill ท่าไม้ตายของ Rockstar แล้วก็บึ้มหายไปแบบนี้เลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ย wave ที่สองก็จะเกิดครับเห็นไหมครับว่า wave สองเกิดปุ๊บให้เราเปลี่ยนเป็นโซดานะครับแล้วก็เตรียมปาดตรงกลางนี่นะครับสามตัวนี้นะครับปาดปุ๊บเรียบร้อยฮะร่วงไปแล้วใช่ไหมครับดอกไม้ร่วงไปนะครับเสร็จแล้วเนี่ยให้สไลด์ลงมาแล้วก็ปาดขึ้นน้ำให้โดนเจ้าตัวแมนดาโกล่าเนี่ยสองตัวไปเลยนะครับแบบนี้อ่าเห็นไหมครับร่วงไปแล้วนะครับ wave ที่สามเกิดนะครับผมก็ให้เราเปลี่ยนเป็นกล้วยนะครับแล้วก็ปา skill บูมแมลงออกไปให้โดนตัวดอกไม้มุมขวาล่างด้วยนะครับแบบนี้ฮะอ่าโอเคเสร็จแล้วก็ใช้ท่าไม้ตายนะครับปาขึ้นไปด้านบนอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็รอให้มันตายแค่นี้เองนะครับอันนี้คือห้องหนึ่งประตูที่หนึ่งนะครับผมอ่ะต่อไปจะเป็นห้องที่สองนะครับผมของประตูที่หนึ่งนะอ่ารอบนี้นะครับเราก็จะเปิดด้วยตัวของนักแปรธาตุนะครับอ่านักแปรธาตุเนี่ยจะวางท่าไม้ตายก่อนเปิดเสาเลยนะครับนี่วางไปแบบนี้เลยครับวางปุ๊บไปแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ Dark Shock นะครับชาร์จตีหนึ่งครั้งนะครับตรงนี้เนี่ยชาร์จตีลมได้เลยนะครับอ่าเราไม่จำเป็นต้องชาร์จตีมอนนะเพราะว่ามอนในห้องแรกเนี่ยมันไม่ได้ถึกนั่นเองนะครับอ่าพอชาร์จตีเสร็จปุ๊บเราเปิดเสานะครับเปิดเสาเสร็จเปลี่ยนเป็นทุเรียนนะครับให้ยิงออกไปทางด้านซ้ายแบบนี้ครับมันจะเกิดสี่ตัวแล้วก็บึ้มทันทีครับพอบึ้มปุ๊บ phase ที่สองเกิดนะครับ phase ที่สองเกิดนะครับเอา Dark Shock ปาดนะครับสองตัวบนให้ให้ตายไปเลยนะครับตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็เอาทุเรียนมาไล่ยิงครับเสร็จแล้วนะครับ phase ที่สามก็จะเกิดด้านขวาแบบนี้ครับให้เปลี่ยนเป็น Dark Shock แล้ว ulti ให้ตายทั้งหมดครับแบบนี้นะครับอันนี้ก็เราลองลาก skill ดูให้มันโดนหมดนะครับห้าตัวตรงนี้นะอันนี้ก็คือห้องที่สองของประตูที่หนึ่งนะครับมาถึงห้องที่สามนะครับห้องที่สามนี้จะมีความยากนิดนึงนะครับผมตรงที่ว่ามาถึงเนี่ยอ่ามันจะมี พื้นที่ต่างระดับนะครับผมอ่าก็มาถึงเราจะเอาเชอรี่ชาร์จตีเพื่อเอา buff จากการ์ดของเรมอนก่อนนะครับแล้วก็วาง ulti ได้เลยครับผมเสร็จแล้วลงไปกดเสาครับนะเปลี่ยนเป็นพ่อมดนะครับวาง ulti ขึ้นไปด้านบนนะครับผมแบบนี้ครับปึ้มนะฮะอ่ามันจะเป็นวงซ้อนกันสองอันแบบนี้นะครับเอ้ยไม่ได้ซ้อนกันหมายถึงว่าคร่อมกันแบบนี้นะครับผมอ่าแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเชอรี่นะครับแล้วก็ทำการโจมตีไปพอ wave สองเกิดนะครับให้เรานะครับปา skill ของเชอรี่แบบนี้ครับปึ้มนะฮะอ่าแล้วก็ให้ใช้เลมอนนะครับยิงตัวด้านซ้ายบนนะอ่าแล้วก็ตีตีตีไปเรื่อยๆครับรอจังหวะนะครับดีๆปุ๊บอ่า wave ที่สามเกิดเนี่ยเราทำการยิงแบบนี้นะครับปึ้งนะฮะเหลือตัวเดียวครับตัวเดียวเนี่ยยังติด skill ของพ่อมดอยู่เห็นไหมครับอ่ายังโดน skill ของพ่อมดอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะโดน mark ธาตุนะครับทำให้เลมอนเนี่ยยิงได้ง่ายแล้วก็ปิดได้อย่างรวดเร็วครับอันนี้ก็จะเป็นอันจบห้องที่หนึ่งแล้วนะครับผมมาต่อกันที่ประตูที่สองนะครับในประตูนี้นะครับเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับสำหรับห้องแรกนะครับก็จะเปลี่ยน artifact ของกล้วยเนี่ยเป็นตัวของการ์ดหมาป่านั่นเองนะครับเพราะว่าการ์ดหมาป่าเนี่ยก็จะสามารถ ทำ damage ได้เพิ่มเติมค่อนข้างเยอะถ้าเกิดว่าเลือดคุณลดนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็ตัวของกีตาร์นะครับเปลี่ยนกลับมาใส่เป็นตัวของขยาย buff นะครับผมอ่าเล่นเหมือนการลง raid raid champion ปกติได้เลยนะครับส่วนโซดาอะไรอย่างเงี้ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับอ่าห้องที่สองนะครับเราก็จะเปลี่ยนจากแปรธาตุนะครับเป็นโคราบีนั่นเองนะฮะอ่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าห้องสองมันมอนมันก็จะเริ่มถึกขึ้นมาแล้วแปรธาตุก็อาจจะ damage ไม่เพียงพอนะครับเราก็จะเล่นประมาณนี้นะครับอ่าแล้วก็ห้องที่สามนะครับก็เอาพ่อมดออกนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นหมาล่านั่นเองนะครับแล้วก็เลมอนนะครับอย่าลืมเปลี่ยนกลับเป็น Artifact Charge ด้วยนะครับอ่าเพราะว่าอันนี้มันจะช่วยเสริม damage ได้ค่อนข้างเยอะนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครไม่มีนะครับก็อาจจะต้องลองหา Artifact อื่นนะครับอาจจะเป็น Artifact ข้าวรายเออหรือว่า Artifact Charge ใส่ให้เชอรี่อะไรอย่างเงี้ยครับก็ลอง balance ตรงนี้ดูแล้วกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นของประตูที่สองกันครับโอเคครับเรามาสู่ประตูที่สองกันแล้วนะครับผมเริ่มมานะครับเราก็จะเอากล้วยเนี่ยเดินตกน้ำไปเลยครับผมอ่าเดินตกน้ำไปเลยนะครับอ่าเนี่ยล่วงไปเรื่อยๆครับให้เลือดเหลือประมาณครึ่งหลอดนะฮะเออหรือว่าเกินกว่านี้ก็ได้นิดนึงนะครับเพราะมัน stack ได้แค่ห้าครั้งนะครับเสร็จแล้วนะครับพอลดเลือดถึงครึ่งปุ๊บเปลี่ยนมาเป็นกีตาร์นะครับแล้วกดเสาครับและเปิด ulti ทันทีครับเปิด ulti แบบนี้นะครับแล้วเปลี่ยนเป็นโซดาครับเตรียมปาดซ้ายบนแบบนี้ฮะคือตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าไอ้สามตัวล่างเนี่ยครับมันเป็นตัวที่ยืนระยะไกลเนาะไม่ได้เดินเข้าหาเรานะครับแต่ว่าไอ้สี่ตัวบนเนี่ยมันจะเดินเข้าหาเราแบบนี้ครับเห็นไหมฮะ อ่าแล้วเราปาดให้โดนทั้งหมดปุ๊บแบบนี้ ถ้าปาดโดนหมดปุ๊บเนี่ย wave ที่สองจะเกิดนะครับ wave ที่สองเนี่ยเปลี่ยนเป็นกล้วยนะครับแล้ว ยืนนิ่งๆแป๊บหนึ่งคือยืนแบบยืนแป๊บหนึ่งอ่ะเออให้อะไรครับให้ไอ้สองตัวที่มันถือหอกด้านซ้ายเนี่ยครับผมมันเดินอ้อมมานิดนึงก่อนนะครับเสร็จแล้วเราค่อย dash นะครับไปทางซ้ายนี่มันจะเดินกลับมาพอดีนะครับเพราะว่าถ้าเรา dash ทันทีปุ๊บเนี่ยไอ้สองตัวเนี้ยมันจะอยู่ใกล้เกินไปนะครับมันจะไม่ดีนะครับอ่าให้เรามีพื้นที่ในการปาท่าไม้ตายของกล้วยนะครับปากลับไปแบบนี้ครับปุ๊บนี่ฮะมันจะรวบนะมันจะรวบไปตรงนี้ถ้าเกิดว่าโชคดีอาจจะรวบตกได้เลยนะครับแต่อันนี้ผมรวบมาเนี่ยมันจะอยู่กองกันแบบนี้แล้วเปลี่ยนกลับเป็นโซดาอย่าลืมนะครับว่าโซดาปาดไปแล้วหนึ่งทีเนี่ย stack ก็จะเต็มนะครับแล้ว dash กลับไปแล้วปล่อยคลื่นน้ำครับพอปล่อยคลื่นน้ำตรงนี้เสร็จนะครับอ่ามันจะเกิด wave สามนะครับตรงนี้ให้ระวังนิดนึงครับไอตัวด้านขวาเนี่ยมันจะ hook เรานะครับถ้าเราไม่หลบดีๆเราก็จะโดน hook ไปตกน้ำก็เสียเวลานะครับแล้วก็เปลี่ยนกลับเป็นกล้วยครับเปลี่ยนกลับเป็นกล้วยนะครับเสร็จแล้วรอจังหวะปาบูมแมลงนะครับแบบนี้ครับปุ๊บอ่าให้ตายทั้งหมดแบบนี้นะฮะก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับในส่วนของห้องแรกของประตูที่สองแล้วนั่นเองนะครับ wave นี้อาจจะต้องไวนิดนึงนะครับทุกคนนะฮะอ่ะโอเคครับมาสู่ห้องที่สองของประตูที่สองนะครับรอบนี้เราก็เปลี่ยนมาเป็นโคราบีเนาะอ่ะเปิดมานะครับเราก็จะทำการเปิดเสานะครับแล้วก็ไปสักมุมใดมุมหนึ่งก็ได้ครับจะเป็นซ้ายจะเป็นขวาก็ได้นะครับถ้าอย่างในคลิปนี้ก็จะเป็นขวาล่างนะครับอ่ะนี่ฮะมันจะเกิดแบบนี้ครับเห็นไหมว่ามันกว้างมากนะมันเกิดห้าตัวแต่มันกว้างมากนะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะไปยืนสักมุมหนึ่งเพื่อให้ทุกตัวเนี่ยมันเดินเข้ามาหาเราแบบนี้ครับ อ่าเนี่ยเห็นไหมฮะเราก็จะเคลียร์ได้หมดเลยนะครับจะเหลือตัวหนึ่งเราก็ทำ damage ไปนิดนึงนะครับเสร็จแล้ว wave ที่สองเนี่ยมันจะมีตัวเค้กที่เดินเข้ามาหาเราสามตัวแล้วก็ตัวบินบินอีกสองตัวนะครับให้เราเปลี่ยนเป็นโคราบีแล้วก็ทำการฉีดแบบนี้ได้เลยนะครับผมอ่าพยายามฉีดเคลียร์ส่วน wave ที่สามนะครับก็เปลี่ยนเป็น Dark Shock แล้วก็ชาร์จตีสักทีนึงแล้วก็ ulti ไปครับปุ๊บอ่าถ้าตรงนี้เนี่ยจริงๆถ้ารวบได้อาจจะ ulti ทีเดียวแล้วก็หมดได้เลยนะครับอ่าถ้าเกิดว่าแบบเราล่อให้มันแบบว่ามาอยู่ด้วยกันได้นะเออแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยก็คือจะ ulti ทางด้านขวาแล้วก็ปาดทางด้านซ้ายให้ตายแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นอันจบนะครับในส่วนของอ่าห้องที่สองของประตูที่สองนั่นเองนะมาถึงห้องที่สามของประตูที่สองนะครับห้องนี้นะครับเราก็จะใช้หมาล่ามาเดินตกน้ำก่อนเหมือนเดิมครับเพื่อเป็นการลดเลือดเอาผลของการ์ดหมาป่านั่นเองนะครับเหมือนเดิมเลยนะเทคนิคนี้นะครับจะไปเหยียบหนามก็ได้นะถ้าเกิดใครขี้เกียจตกน้ำนะฮะอ่าเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเปลี่ยนกลับมาเป็นเชอรี่นะครับมาที่มุมขวาบนแบบนี้แล้วชาร์จตีแล้วกด ulti ครับเสร็จแล้วนะครับให้เรารีบสไลด์กลับมาเปิดเสานะครับและเปลี่ยนเป็นหมาล่าลงมาด้านซ้ายล่างนะครับและกดท่าไม้ตายรอได้เลยครับแบบนี้อ่าเสร็จแล้วไอ้ตัวหนูโจสองตัวนี้มันจะวิ่งมานะครับให้เราใช้หมาล่าเนี่ยทุบให้โดนทั้งหมดนะครับอ่าทุบปึ้มเห็นไหมฮะมันจะโดนหมดนะครับที่เหลือมันก็จะโดนเหวี่ยงตายเองนะครับ wave ที่สองเนี่ยมันจะเกิดเฉียงเฉียงสามตัวแบบนี้นะครับให้เราเปลี่ยนเป็นเชอรี่นะครับแล้วก็ทำการชาร์จตีหนึ่งครั้งและกด skill พิเศษครับอ่าถ้ายังไม่ตายนะครับเราก็จะเปลี่ยนเป็นเลมอนมาชาร์จยิงชาร์จยิงนิดนึงครับอ่าตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็จะสังเกตได้ว่าขึ้น wave ที่สามแล้วนะครับ wave ที่สามเนี่ยมันจะเป็นหนูโจครับเกิดด้านบนขวาบนเนี่ยสี่ตัวนะซึ่งหนูโจเนี่ยมันจะวิ่งใส่เราอยู่แล้วนะครับส่วนด้านซ้ายล่างเนี่ยจะเป็นตัว sniper นะครับตรงนี้เนี่ยผมแอบพลาดนิดนึงครับสังเกตว่าเลมอนผมเนี่ยไม่มี buff นะครับเพราะว่าไม่ได้ชาร์จยิงมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย damage มันก็จะเบานิดนึงนะครับแต่ว่าเราก็ลากลงมามุมซ้ายล่างนะครับแล้วก็ลาก ulti เนี่ยให้โดนทั้งหมดแบบนี้ครับฟึบ บึ้มแบบนี้ฮะเห็นไหมฮะอ่าจริงๆเนี่ยถ้าตรงนี้ยิงบึ้มปุ๊บมันจบได้เลยนะครับแต่ว่า damage ผมเนี่ยลืม buff มานะครับก็เลยทำให้ไม่จบนะครับแล้วก็ต้องมาไล่ยิงเคลียร์ที่หลังนะครับทำให้เสียเวลาเพิ่มไปอีก หนึ่งถึงสอง วิได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นอันจบนะครับประตูที่สองแล้วครับ และมาถึงประตูที่สามนะครับประตูสุดท้ายแล้วนะครับผมซึ่งก็จะจัดทีมแบบเดิมเลยนะครับแต่เปลี่ยน artifact ของกล้วยนิดนึงครับตอนแรกในประตูที่สองเนี่ยเราใช้เป็น artifact หมาป่าเนาะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราจะใช้เป็น artifact ของนินจาเพื่อเอา buff damage นั่นเองนะครับส่วนตัวอื่นเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็ในประตูที่สองนะครับก็จะคล้ายๆกันนะครับแต่รอบนี้เนี่ยผมเปลี่ยนลองเปลี่ยนตัว artifact ของโคราบีเนี่ยเป็นตัวสมุดดูนะครับคือต้องบอกว่าในวงกตเนี่ยทำไมเราถึงเลือกใช้สมุดเพราะว่าอ่ามันรีบๆใช้ ulti burst ให้ตายเนาะเออเราไม่ได้มีเวลาแบบว่าในการเก็บ stack อะไรขนาดนั้นนะครับก็เลยใช้ตัวสมุดนั่นเองนะครับผมแต่ว่าผมก็ยังแอบเล่นพลาดบ้างนะครับผมอ่ะแล้วก็ตัว wave ที่สามนะครับผมก็จะคล้ายๆเดิมเลยนะครับเปลี่ยน artifact หมาป่าเป็นนินจาเหมือนกันนะครับสำหรับตัวของหมาล่านั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีเล่นของประตูที่สามกันครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าประตูที่สามเนี่ยเราจะเล่นอย่างไรบ้างนะครับผมอ่ะเริ่มมานะครับให้เราเนี่ยกดเสาได้เลยนะครับแล้วให้กีตาร์เนี่ยขึ้นมา ulti ด้านบนตรงกลางประมาณนี้ครับผมเสร็จแล้วนะครับให้เราเปลี่ยนเป็นโซดาแล้วก็เตรียมปาดลงด้านล่างแบบนี้ครับมันจะตายทั้งหมดครับแบบนี้นะฮะนี่คือติด cri หมดนะอ่าเสร็จแล้วนะฮะเราก็จะเห็นว่า wave ที่สองจะเกิดครับพอ wave ที่สองเกิดเปลี่ยนเป็นกล้วยนะครับแล้วใช้ ulti ของกล้วยครับทำไมถึงใช้ ulti ของกล้วยเลยนะครับเพื่อที่จะได้ buff จากการ์ดนินจาด้วยนะครับแล้วก็ให้กล้วยเนี่ยปาให้โดนทั้งสี่ตัวนะเดินออกมาด้านขวานิดนึงแล้วปาให้โดนสี่ตัวแบบนี้นะครับเพื่ออะไรเพื่อให้มันติดตัวของสไตล์ธาตุลมด้วยนะครับผมอ่าเสร็จแล้ว wave ที่สามจะเกิดนะซึ่ง wave ที่สามเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงเพราะว่ามันจะมีไอตัวที่เกิดสี่มุมเมืองนะฮะเออซึ่งเราจะต้องไปไล่เก็บทีละตัวนะเราก็เปลี่ยนกลับมาเป็นโซดาที่ stack เต็มนะครับผมแล้วก็หาเหลี่ยมครับหาเหลี่ยมแบบนี้ครับอ่าหาเหลี่ยมให้โดนทั้งหมดนะครับอย่างน้อยให้ตัวใดตัวหนึ่งในมุมเนี่ยตายนะครับนี่ฮะเราก็จะปาดปุ๊บไปแบบนี้ใช่ไหมคือน้ำไปโดนเห็นไหมครับว่าตัวมุมขวาบนเนี่ยตายเรียบร้อยนะครับแล้วตัวบอสตายที่เหลือเนี่ยเราก็ทำการลำนะครับเก็บตัวด้านข้างได้เลยครับไล่เก็บแบบนี้ฮะอันนี้ผมรอสไตล์ของกล้วยนะครับมาปุ๊บแล้วก็พยายามไล่ฟันไปแบบนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่าโอเคแล้วก็ skill มาพอดีเราก็ไล่เก็บได้เลยทีละตัวแบบนี้ครับผมอ่าคือถ้าเกิดว่าเมื่อกี้เนี่ยเราไม่ใช้คลื่นน้ำปาดเก็บตัวขวาบนเนี่ยเราก็จะต้องใช้เวลาในการเดินเพื่อไปเก็บตัวขวาบนอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งมันก็จะเสียเวลาเพิ่มอีกน่าจะ สี่ห้า วิได้เลยนะครับอ่ะต่อไปนะครับห้องที่สองของประตูที่สามกันบ้างนะครับผมรอบนี้นะครับเราก็จะเริ่มด้วย Dark Shock นั่นเองนะครับตรงนี้นะครับพอเราเปิดเสาเนี่ยให้เรา dash ไปด้านซ้ายสุดนะครับหรือขวาสุดก็ได้แต่ผมถนัดด้านซ้ายเนาะก็เลย dash ไปด้านซ้ายแบบนี้ครับให้ไปสุดเลยนะครับผมถ้าไม่สุดนะครับ monster บางตัวมันจะไม่เดินมาเข้าระยะ skill ของเรานะครับนี่ครับปุ๊บชาร์จตีนะครับตัวนี้เสร็จแล้วนะครับให้เราวาง ulti ให้โดนสามตัวนะครับอ่าถ้าไม่ซ้ายสุดหรือขวาสุดเนี่ยตัวเนี้ยมันอาจจะลาก skill ไม่โดนนะครับผมอ่าเนี่ยครับเราก็จะลาก ulti ให้โดนตายสามตัวแบบนี้ตึ้มนะครับพอตายสามตัวปุ๊บนะฮะให้ Dark Shock ปาดหนึ่งทีนะครับผมอ่าแล้วก็โคราบีนะครับทำการฉีดจริงๆตรงนี้เนี่ยถ้าเราใช้ skill พิเศษก่อนน่าจะดีกว่านะครับแต่ว่าผมอ่าโลกเนาะ <laughs> ก็เลยแบบฉีดไปเลยนะครับฉีดไปแบบนี้เสร็จแล้วนะครับก็ให้โคราบีเนี่ยวาง skill นะครับเพราะตอนนี้เนี่ย wave ที่สามได้เกิดแล้วนะครับ wave ที่สามเนี่ยต้องบอกว่าทุกตัวเลยนะครับมันจะเป็นตัวที่เดินเข้ามาหาเราแม้แต่ตัวธนูก็ด้วยเช่นกันถ้าเราเดินลงมาล่างสุดนะครับวาง skill แบบนี้ครับให้มันโดนและเปลี่ยนเป็นทุเรียนนะครับ ulti ให้โดนทุกตัวแบบนี้ครับตึ้มตึ้มแบบนี้ฮะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยถ้าเกิดเหลือขาดยังไงก็ไล่ยิงไปเรื่อยๆได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นอันจบนะครับประตูที่สามห้องที่สองนะฮะอ่ะมาถึงห้องสุดท้ายแล้วนะครับของประตูที่สามนะครับห้องนี้ก็บอสก็จะค่อนข้างแข็งนิดนึงครับเริ่มมานะครับผมให้เรากดเสาปุ๊บนะครับแล้วก็ออกซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับนะแล้วให้เชอรี่ชาร์จมาหนึ่งครั้งเพื่อเอา buff นะครับแล้วกดท่าไม้ตายรออย่างนี้ได้เลยครับอ่าเสร็จแล้วนะครับให้กดที่ ulti ของหมาล่าได้เลยครับ อ่าแบบนี้เลยนะตัวเค้กอะไรพวกนี้มันจะเดินเข้ามาหาเรานะครับและเปลี่ยนกลับเป็นเชอรี่อย่างรวดเร็วนะครับและชาร์จตีอีกหนึ่งทีแล้วปา skill ครับ อ่าปา skill นี้ออกไปเพื่อให้มอนตรงนี้มันตายแล้วก็ wave ที่สองเกิดนะครับ wave ที่สองเกิดแล้วนะครับให้เรารวมมอนดีๆอ่ะลากมอนดีๆนิดนึงนะฮะอ่าแล้วก็ใช้หมาล่าเนี่ยทุบไปให้โดนทุกตัวแบบนี้ครับอ่าแต่ว่าความแรงเนี่ยมันอาจจะยังไม่เพียงพอนะครับตรงนี้เราก็จะเดี๋ยวจะใช้เลมอนนะครับมาค่อยๆไล่เคลียร์ไล่เคลียร์ไปนะครับผมอ่าเสร็จแล้วก็พอ wave สามเกิดเนี่ยมันจะเกิดสามตัวนะครับก็จะมีตัวของค้างคาวนะครับแล้วก็ตัวบอสใหญ่ที่เป็นลูกกลิ้งตรงกลางนะครับก็ให้เราเนี่ยใช้ skill พิเศษนะครับโจมตีลงไปนะครับแล้วก็ใช้ ulti ของเลมอนนะครับลากให้โดนสามตัวเป็นอย่างต่ำนะครับแบบนี้ปึ้มนะฮะเห็นไหมครับผมว่าสองตัวบนเนี่ยก็จะตายเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับโซโร่ครับชาร์จยิงไปได้เลยครับรีบยิงนะครับรีบยิงตัวนี้นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่รีบยิงเนี่ยไอตัว mark บนหัวที่เราแปะไว้เนี่ยคือมันจะหายไปแบบนี้ครับเห็นไหมฮะมันก็จะทำให้เราเนี่ยยิงไม่ตายนะคือจริงๆถ้าไวกว่านี้นิดนึงเนี่ยหรือแรงกว่านี้นิดนึงนะสำหรับใครที่มีเลมอนแรงๆเนี่ยก็อาจจะตายไปแล้วนะครับตัวนี้นะครับที่เหลือเราก็จะมาเก็บค้างคาวนั่นเองนะครับแต่ว่าในคลิปนี้ก็แอบช้าไปนิดนึงนะครับต้องเปลี่ยนกลับมาเป็นเชอรี่เพื่อโยนนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับซีซั่นที่สี่ chapter หนึ่งนะครับผมก็อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเพียงแนวทางคร่าวๆเท่านั้นนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะลองเล่นตามนะครับหรือว่าอาจจะได้ไอเดียไปว่าเฮ้ย wave นี้เกิดเนี่ยเราใช้แบบนี้ดีกว่าหรือว่า wave ที่สองเราอาจจะเล่นแบบสไตล์ของเราก็ได้นะครับก็คืออยากให้ได้ไอเดียกันไปแล้วก็เอาไปคิดผสมผสานกันเองนะครับเพราะว่าของที่ผมเล่นเองในคลิปนี้เนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้เป็นแบบ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมยังต้องแก้อีกค่อนข้างเยอะนะครับผมอ่ะก็หวังว่าจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับจากคลิปนี้นะถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับยังไงฝากเพื่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ได้ทำคลิปของเกม Cookie Run Tower of Adventure ต่อไปด้วยครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนจบครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ